วันนี้วันที่9มกราคม2 5 1 8เป็นวันที่6ที่ข้าพเจา้านางสาวชัชดาอารุวัฒนกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริพและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจรารยบูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจา้าจงตั้งมั่นมีสติอรืได,ด้มีสมาธิจดจ,นจนน่อนอบขรยันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ สมันตาจักะวาเลสุอัตตาขัชันตุเทวตาสัทธััมมุนิราชาสัสุนันตุสักขะโมคทาง สเคก,การมีจลเบคฤษิคารัตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรัตเทจคามตารวนาคาห,าหานิเคหาวธุมีเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาราฐาราวิสเมยขะคันธพนาคาติทันตสัสติเกยมุนีวราวาจารังสาทวมสุนันโตธรรม,มสนากาโรอัยากพทันตาธรรม,มสนากาโรอัยากพทันตาธรรม,มสนากาโรอัยากพทันตา สองบทบูชาพารัตนาตยอิมินาสกาเรณพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณสังขังอภิปูชยามะสามบทกราพระรัตนาตยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควา,าพุทธังพระควัตตังอภิวาเทนมิสว ato, กขาโตพระควัตตาธโมธรรมังน้ำสานิสุปฏิปันโนพระควัโตสาวกสังโฆสังขังนระรมนิสี่บทสวดนมัการ สิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดตาลิศรณะคมนาปทะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิทุติยัปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ ตเตียมปิสังคังสละนังคชามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถเมสละหนังอัญญพุทโธเมสละนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหตุสัพพธานัตถเมสละหนังอัญญธรรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหตุสัพพธานัตถเมสละหนังอัญญสังโฆเมสละหนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหตุสัพพธา เจ็ดพุทธานุสติแปดธรรมานุสติเก้าสังขานุสติอิติปิโสภควะอาอราหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาสังนสัมปันโนสุพโตรโรกาวิทูอนุตโตรปุริส,สธรรมะสังติสทัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาตีสวกากาโตภคะวตาธรรมโอสันติติโกอากาเิโกเอหิปัสสิโกโอปนาอิโกปจัจจตังเวทิตาโพวินโูหิตี Supatipanno pakwatosa wakasangho, usupatipanno pakwatosa wakasangho, yayapatipanno pakwatosa wakasangho, samijipatipanno pakwatosa wakasangho, yatidang jatali pulisa yukani atapulisa pukalak. Esa pakwatosa wakasangho, ahonayo, pahonayo, takinayo, ancari karaniyo, มะยมพันเตวิสุงวิสุงละคนาทายาติสละนีนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุตียมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงระคณาธายาติสละนีนะสหปัญจศีรานิยาจามะตัดเตียมปิมะยงพันเตวิสุงวิสุงละคณาธายาติสละนีนะสหปัญจศีรานิยาจามะปานติปตาเวรมณีสิกขาประทางสมาธิยามิอธินาธานเวรมณีสิกขาประทางสมาธิยามิกามีโสมิชาจาราเวรมณีสิกขาประทางสมาธิยามิ ม Brid ุสาวาทาเวรมณีสิกขาประทางสมาทิยามิสุรามรยาม,มัชฌะปมาทธานาเวรมณีสิกขาประทางสมาทิยามิสีเรนะสุปะติยันติสีเรนะโพคะสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรงวิโสทะเยสิบรตัตนสุธาญาณีทะภูตานิสมาคตาณิภูมานิวายานิวะอัตตาลิเคสเพวะภูตาสุมนาภวตุอัถ อัถโปิสัตกัจจสุนันโตภาสิตังตสมาหิภูตานิสาเมถสเพเมตังกรโรธมนุสยาปชายะทิวาจ,าร,ะจาระโตจะหรันติเยพระริงตสมาหิในรักะอปปะัตะตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสัคเเคสุวายังปรตนังปนีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทธเลพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุคะยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมัติกินจิอิทัมปิธรรมรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยมพุทธเศโทปริวันนะอีสุจิงสมาธิมานันตริกัญยะมาหุ สมาธินาเตทะเตนะสมาสโมนะัวิชติติอิธรรมปีธรรมเมรัตนานปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจะตาลิเอตานิยุคานิโหติตเตทะคินเยยาสุขะตัสสะะสาวกาเอเตสุทินานิ มหาภร,รานิอิทังมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุป,ปยุตตามะนะสาทังเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนมหิเตปติปตาอะมะตังวิไคหาลัทธามุทานิพูติงพุชมานาอิทัมปิสังเคราะตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยะถิทักขีโร ปัทวิงสิโตสิยาจะตุภิวาเตพิอะสัมปะก,กัมปิโยตะถูปะมังสัปปุริสังวทามิโยอเรียสัจจานิอะเวจะปัสสติอิธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวธิโภต เยอาลยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัปปมัตตาณเตภวังอัฏฐะมะมาธิยันติอิธรรมปิสังเขรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโคตุสหาวัสะทัสนะสัมปทายะตยสุธรรมมาชะหิตาภวันติ สก,กายะทิฏฐิวิจิกิจชิตันจะสีรัพะตังวาปิยะทัตติกินจิจะตูหะปายหิจะวิปปะมุตโตชะจามิถานานิอาภัพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีต่างเอเตนะสเจนะสวะัสวติโหตุกินจาปิโจกัมมังกะโรติปะ ปาปกังกาเยนะวาจายุธาเจตาสาวาอาภัพโพโสตสสะปะติชะยทายะอะพภตาทิทะปะทสะวุตตา,าอิธรรมปิสังเขรตานาปนีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโบตุวะนปะคุมเพยทาพุทธิตักเเคิมหานะมาเสปะทสะสมัสมิง คิมเหตตถูปะมังธรรมวรางอเทยัสยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายอิทรมปิพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุวโรวารันยูวรโทวราหะโรอะุตโรธรรมวรางอเทยสยิอิทัมปิพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขีนังปุราตังนวังทัติสัมภวัง วิรตจิตตายติเกวิภวสมิงเตขีนะพีชาอะริอวิรุนหิฉันทานิพันติทีรายะถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุสสะภูชิตังพุทธัง นามัสสามะสุวัตถิโคตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธรรมังนามัสสามะสุวัตถิโคตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังคังนามัสสามะวัตสุวัตถุ อืมขอโทษค่ะสุวัติโอตุสิเวาตาณาติยะปริตสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาวปะปวัชิโตสัพพะเวระมะติกันโตนิพุตโตจะตุวังภะวะสัพพีติโยวิวชัชชนตุสัพพะโรโกวินัส,สตตมาเตภะวะตะวันตรายโยสุขีทีขายุโกภะวะอภิวทา,านสีสีรินสีริสะ เนจังวุธาปัจยโนจัตาโรธรรมาวัตทันติอายุวนโนสุขังพระรังสิบสองอาทิตตะปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาขยายขยายังวิหรติขยาสีเส ัททิงพิกขุสหหสเสนะตตะโขภะคะวาพิกขุอามันเตสิสัพังพิกเวอทิตตังกินจะพิกเวสัพังอธทิตตังจะขุงพิกเวอธทิตตังรูปาอาทิตตาจะขุวิญญาณังอทิตตังจะขุสัมผัสโซอทิตโตยัมปิทางจกขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุกขมาสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอธทิตตังอาทิตตัง ราคคินาโทาสักคินามูหคินาอาทิตตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุขเขหิโทมัสะสโทมนัสเเหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิสโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมภโสอาทิตโตยังปิทางโสตสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวทยิตังสุข,ขังวาทุกขังวาอาทุข,ข,ขมะสุข,ขังวา ตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคะคินาโทสคินามหูหคินาอาธิตตังชาติยาชารามราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโโมานะาเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิคานังอธิตตังคันธาอาธิตตาคานาวิญญานังอธิตตังคานาสัมภะโสอทิตโต ยงปิดทางคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาส,สุขังวาตังปิอิอาทิตตังเกนอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสก,กินาโมโทหกคินาอาทิตตังชาติยาชรา,า,ชา,ามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโหมะนัสเซหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏฐานิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมภสุอาทิตโตยังปีทางชิวหาสัมภสัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสักคินาโมคคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานัสเสสุโทมานเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ กายโยอภิโตโหทัพพาอภิตากายวิญญาณังอทิตตังกายสัมภสโอภิโตยัมปิทางกายสัมภสปัจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอาทุกขมาสุขังวาตัมปิอทิทังเกนะอทิตังอธิตังราะคินาโทสกินาโมหคกินาอภิตังชาติยาฉรามรณีนะโสเกหิปะลิเทเวหิทุเกหิโทมะนะเสหิ อุปายาเสหิอธิตตันติวัฏามิมโนอทิตโตธรรมาธิตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมภสุอทิตโตยมปิทางมโนสัมผัสสัปจะยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังติอทิตตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอทิตตังชาติยามชรณะชรมะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมะนสหิอุปั ยาเสหิอาทิตตันติภะ,ะวะัตธรรมิเอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยาสาวกจักขุสมิงปินิพินทติรูปีสุปินิพินทติจักขุวิญญาณีปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยังปิทางจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัช,ชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุข,าทขมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โตสัตโตสัตโตสัตนั้นนะอืมขอโทษค่ะโสตสัมิงปินิพินทติสัเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณีปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขมาสุขังวาตาสมิงปินิพินทติคานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติขานาวิญญาณีปินิพินทติคานาสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางคานาสัมผัสสปัจจยาอุป เวทายตั้งสุขังวาทุขังวาอาทุคขมาสุขังวาตาสมิงเป็นิพพินทติชีวหายะปินิพพินทติระเสศุเปนิพพินทติชีวหาวิญญาณีเป็นนิพพินทติชีวหาสัมพัสเป็นิพพินทติยำเปทางชีวหาสัมผัสปัจจยาอุปัชติเวทายตั้งสุขังวาทุขังวาอาทุคขมาสุขังวาตาสมิงเป็นิพพินทติกายะสมิงเปนิพพินทติโพทัเพสุเปินนิพพินทติกายวิญญาณีเปนิพพินทติกายะสัมผัสเป็นิพพินทติ ยำปิทางกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุคมาสุขังวาตาสมิงปินิพินทติมะนัสมิงปินิพินทติทมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณิปินิพินทติมโนสัมภัสสปินิพินทติยำปิทางมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาถุคมาสุขอาทุระมะสุขังวาตาสมิงปินิพินทตินิพินนิพินทางวิรัชติวิราคะวิมุจติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพม,มจริยังกะตังกรณียังนาปกลังอิทธต,ตายาติปชานาติติอิทธะมาโวจะพะควาอัตตะมะนาเตภิกขูพะควาโตภาสิตังอภินันทุงอมัสมิงจะปานาอวยะการนมิงพัญยามาเนตัสภิกขูสหัสสสะอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติตสิบสามอนัตตรัคนัสตังเอวมเมสิสตังเอกังสมยยังพคะวะภรณสียังวิหารติอิสิปตเนมิขัทายตะตะโกภควาปัญจวคียาภิกขอมันเตอมันมาเตสิรูปังภิกะเวนัตตารูปัญจหิทงังภิกะเวอัตตา ภวิสนาอิทางรูปังอาพาทยสังวัตเตยะรเพทะจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจกโผพิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาธยสังวัตตินะจะรพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังพิขเวอัตาอภวิสนาอิทังเวทนาอาพาธยสังวัตเตยะ รับเพพะจะเวทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยัสมาจะโกพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอภาทธยะสังวัตตินาจะรับปติเวทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวอัตาอภาวิสัตนาหิทางสัญญาอภาทยะสังวเตยะรับเพทะ จะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามะอโหสิติยัสสะยัสมาจะโภพิขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภัทยะสังวัตตินะจะรับคติสัญญาญะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามะอโหสิติสังคาราอนัตตาสังคาราจะหีทางพิขเวอัตาอะภวิสสังโนณยอิทังสังคาราอภัทยะสังวเตยุงรับเพะจะสัง ขาเลโซเอวังเมสังคาราโหตุเอวังเมสังคารามาเหสุนติยัสมาจัตโขพิขเวสังคาราอนัตตาตาสมาสังคาราอภาทายะสังวัตติณจะรพติสังคาเลโซเอวังเมสังคาราโหตุเอวังเมสังคารามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิขเวอัตา อาภวิสะนายทังวิญญาณังอาภาทยะสังวัตเตยัสัภเพทะจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมะโหสิติยะสมาจกโคภิกวเววิญญาณังอนัตตาวัตสมาวิญญาณังอาภาตยยสังวัตตินาจาระภติวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมะโหสิติตังกิงมัญญะท่าภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเต ยำปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปะนานิจจังทุกขังวิปปริมะนามะธรรมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตนิอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถะภิกขเวเวทนานิจาวาอิจาวาติอิจาพันเต ยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติสุขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมมังกัลังนุตังสมนุปัสสิตรงเอตังมะมะเอโซหะมัสมิเอโซม,มีอัตติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาทะพภิกเเวสัญญาณิจังสัญญาณิจาวาอนิจาว,วาติอนิจววาจวพันเต ยำปะนานิจังทุกขงาางัขงวาตังสุขังวาเตทุกขังพันเตยำปะนานิจังทุกขงังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตงังสมณุปัสสิตรงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเม ي. อัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญะถะพิขเวสังคารานิจาวาอนิจาวาติอนิจจาพันเตยำปะนานิจังทุกขังวาสุขังวาทุกขังวาตั้ง สุขังวาติทุกขังทำพมเมยำปะนานิจังทุกขังวิปะริณะธรรมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสวิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกริงมันยะทะพิกเววิญญาณังนิจังเวาเวอนินจังวาติอนินจังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังมกุฏวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะริณามะธรรมมังกลังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหะพิกเวยังกินจิรูปังอติตานาตะคตะ คปัจจุปน,นาอจตังวาภาิทาวาอุราลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันตเกวาสัพพังดูปังเนตังมะมะ,มะเนโสสะหะเนโสหะมัสมิณนะเมโสอัตตาติเอวาเมตังยะถาภูตังสัม,มัปปัญญายะทัตพพังยากาจิเวทนาอตติตานาคตปัจจุปน,นาอจฉ ตาวา,าหิตทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอตัตตาติเอวเมตังยาถาภูตังสำม,มัปปัญญา,าทัททัพพังยากาจิสัญญาอาตีตานาคตะปัจจุปานาอัช ตาวาภะิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโซหะมัสมิเนณเเมโซอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัทัทพังเยเกจิสังคาราอติตานาคตาปัจจุปันนาอจตตาวาระิทธาวา โอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวะปณิตาวะเยทูเรสันติเกวาวะสเพสังคาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสำม,มัปปัญญายะทัตถะ ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตะปัจจุบันังอัชตังวาพระหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวาญาันทูเรวันติเกวาสัพพังวิญญาณเมตังมะมะเนโสหะมัสมิเนะเมโสอัตติเมวะเมตังยถาภูตังสัมปัญญายทัตทพังเอวังปัสสังพิกเวสุตตวา อาลียสาวโกรูปสมิงเป็นนิพินทติเวทนายาปิญพินทติสัญญายาปินิพินทติสังคารสุเปนิพินทติสังวิญญาณสมิงเป็นิพินทติวินนิพินทางวิรัชติวิลาคาวิมุจตเวตวิมุตตะสมิงวิมุตตะตมีติญาณังโหติขีนาชาติบุสิตังพมะจริยังกตังกาลนิยงังนาปังอัิหัต ตายาติปชานาเตเตอิทัมโอจะพระควาอัตตะมะนาปัญจวัคคียาพิภูพระควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปัณะเวยะการณาสมิงปัญญะมาเนปัญจวัคคียานังพิกูนางอุอานุป,ปาทายะอาสะเวหิเจตานิบิมุตจ,จิงสุติ